ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศัพท์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศัพท์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง แสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับพบกันวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2557 นะครับ วันนี้จะนำเสนอประเด็นที่เกี่ยวกับ การวิเคราะห์การเมืองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใครแพ้ใครชนะสถานการณ์ใครได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร แล้วมันจะลงเอยต่อไปอย่างไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจะนำบทความของ ท่านผู้หนึ่งนะครับที่ใช้ชื่อว่า Thai Liberation นะครับ แล้วก็มีนะครับพี่มิตรสหายพี่น้องมิตรสหายเนี่ยส่งบทความมาให้นะครับ ชื่อว่าบทวิเคราะห์การเขาบอกว่าบทวิเคราะห์การเมืองไทยปัจจุบันที่ดีที่สุดตรงประเด็นที่สุด แม้ยาวแต่สั้นกว่าวิกฤต10 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ส่งมาผมก็จะลองนำเสนอแล้วก็จะวิพากษ์นะครับตามสไตล์ชวนคิดชวนคุย นะครับใครที่บอกว่าดีที่สุดเราไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับ เราเชื่อสิ่งที่เรา หลังจากที่เราได้พิจารณาแล้วแล้วก็ได้ขบคิดแล้วถ้าต่อยอดได้นะครับอะไรที่ว่าที่สุดที่สุดอาจจะมีอะไรที่ดีกว่าขึ้นก็ได้นั่นคือการสร้างโลกสร้างสังคมนะครับเมื่อก่อนมีจรวดนะแบบเขาเรียกว่าบ้องไฟเนี่ยคิดว่าดีที่สุดแล้วแต่วันนี้ฝรั่งเขาต่อยอดจนถึงดาวอังคาร นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเรา มีรถ เขาเรียกว่าถ้าทางเหนือนะครับทางชาวเขาเนี่ยก็จะเอาล้อนะครับที่เอาไม้มาแล้วก็เอาไม้มาทำเป็นล้อนะครับเสร็จแล้วก็ปิ้งลงเขาอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่านะ โลกปัจจุบันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงบ้างอะไรบ้างนะครับ เห็นนกบินนะครับ เราอยากจะบินได้ดังนกแต่ว่าด้วยความคิดที่อยากจะทำให้ดีขึ้นนะจากการเดินอย่างเดียวเนี่ย วันนี้เราก็สามารถจะนะครับมีเครื่องบิน นะครับมีทั้งเครื่องบินส่วนตัวเครื่องบินใหญ่พาณิชย์เครื่องบินรบนะครับเต็มไปหมด นะครับนั่นคือพัฒนาการที่เกิดจากการคิดต่อยอดนะครับก็จะเชิญชวนพี่น้องมาคิดมาคุยแล้วก็ได้นำก้อนความรู้ต่างๆความคิดต่างๆนั้นมาตีแผ่กันนะครับเป็นสไตล์ชวนคิดชวนคุยนะครับ ครับไปดูกันนะครับบทความที่เขาเขียนนะครับตัวเล็กนิดนึงนะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ แล้วคิดตามกันไปนะครับ ท่านบอกว่าข่าวพระราชสำนัก ASTV เมื่อคืนวันที่ 11 กรกฎาคม 2557 สมเด็จพระบรมเสด็จแทนพระองค์ไปในงานพระราชพิธีอันเนื่องมาจากวันมาฆบูชาหลังจากหายหน้าไป1 เดือนกว่า ภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อรัฐประหารยึดอำนาจตามคำสั่งของกษัตริย์ภูมิพลที่สมคบกับลูกสาว2 คนคือเทพผมยุ่งพุงโตขาถางกำลังถั่วปากหน้าฆ่าผัวเพื่อชิงอำนาจจากพี่ชายเป็นความขัดแย้งในราชวงศ์ที่มองเห็นได้ชัดนะครับ เพราะหลังการรัฐประหารยึดอำนาจสมเด็จพระบรมก็หายหน้าไปจากจอโทรทัศน์รวมทั้งอุบลรัตน์พี่สาวก็ถือข้างที่ถือข้างน้องชาย และองค์พาลูกสมเด็จพระบรมมีเพียง3ดาราที่เป็น ข่าวในราชสำนักคือพระเทพผมยุ่งตอนนี้หวีผมแล้ว พุงโตขาถ่างเป็นดารานำนางถั่วปากง่าฆ่าผัวเป็นตัวรองปิดท้ายด้วยแม่ตุ่มสามโคกแม่โสมเกาหลี นะครับเหล่านั้นแบ่งข้างกันชัดใครก็มองออก จากเดิมความขัดแย้งของสังคมไทย ในรอบนี้เริ่มต้นโดยกลุ่มทุนเก่าอนุรักษ์นิยม หรือในวงเล็บกลุ่มของกษัตริย์ภูมิพลต้องการขจัดกลุ่มทุนใหม่โลกาภิวัตน์วงเล็บทักษิณ ชินวัตรนำ ตามแผนชิงลงมือก่อน ที่กษัตริย์ภูมิพลใช้ได้ผลมาตลอด ความขัดแย้งนี้จึงมีลักษณะเชิงโครงสร้างระหว่างเก่ากับใหม่ทุนกับศักดินาเป็นสงครามชนชั้นบน ด้วยกัน คือชนชั้นบนใหม่กับชนชั้นบนเก่าหรือก็คือชนชั้นสูง ต่อจากนั้นก็ลุกลามเป็นสงครามการเมืองระหว่างประชาธิปไตยก้าวหน้ากับอนุรักษ์นิยม มีพรรคการเมืองเป็นตัวแทนคือพรรคไทยรักไทยต่อมาก็เปลี่ยนเป็นพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทย เป็นฝ่ายประชาธิปไตยโดยก้าวหน้า พรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมและมีการแยกประชาชนออกเป็นสองฝ่ายถือฝ่ายละสีคือฝ่ายการเมืองไทยฝ่ายแดง พรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายเหลือง มีกลุ่มองค์กรภาคประชาชนนปช.ฝ่ายแดงพันธมิตรฝ่ายเหลืองขับเคี่ยวผลัดกันรุกผลัดกันรับหลายปีก็ไม่มีการชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะไม่ใช่สงครามการเมืองธรรมดา ที่ชิงกันเป็นรัฐบาลแต่เป็นสงครามกลางเมืองเชิงโครงสร้างถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างก็จะไม่มีวันจบแต่จะลุกลามและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากการต่อสู้ขับเคี่ยว ที่ภาพปรากฏชัดออกมาปี 2549 ที่กลุ่มพันธมิตรเคลื่อนไหวรุนแรงจนทหารออกมาลงมือก่อรัฐประหารยึดอำนาจเข้าสู่ปี 2556 สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนเข้าสู่ปลายรัชกาลเพราะพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล กับพระราชินีซึ่งชราภาพมากและประชวรตามข่าวว่าพระราชินีนั้นหมดสภาพแล้วส่วนพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลต้องนั่งรถเข็นอยู่หลายปีแล้วใกล้หมดสภาพเช่นกัน ที่อยู่ได้เพราะการแพทย์ที่ก้าวหน้าช่วยรักษาไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ สถานการณ์ของความขัดแย้งได้ลุกลามจากสงครามชนชั้นนายทุนระหว่างทุนใหม่กับทุนเก่าเพิ่มเป็นสงครามร่วมอุดมการณ์ทางการเมือง ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เสื้อเหลืองเสื้อแดงมาสู่สงครามชิงบัลลังก์หรือ Star Wars ในปัจจุบัน ระหว่างพระบรมพี่ชายกับพระเทพน้องสาว การก่อการรัฐประหารยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เป้าหมายนอกจากพรรคเพื่อไทยกับนปช.แล้วก็เป็นการขจัด สมเด็จพระบรมไม่ให้ขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่10ด้วย โดยจะสนับสนุนน้องสาวพระเทพขึ้นเป็นแทนและมีการแก้กฎมนเทียนบานไว้แล้ว เป็นเหตุให้ภายหลังการรัฐประหารสมเด็จพระบรมต้องเสด็จออกนอกประเทศนานนับเดือนแล้ว จนผิดสังเกตประชาชนก็เริ่มซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ถึงความขัดแย้งในราชวงศ์ จึงมีการหาทางปกปิดความขัดแย้งนี้โดยให้สมเด็จพระบรมกลับมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ได้เป็นข่าว แต่รอยร้าวจากการยึดอำนาจแบบตบหน้าอย่างรุนแรงจะไกลเกลี่ยได้อย่างไรไม่ให้คาใจสมเด็จพระบรม การแก้ปัญหาของรัชทายาทว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ระบอบกษัตริย์ของประเทศไทยยังคงอยู่ ได้ไม่ถูกโค่นล้มพระบรมในฐานะมีความชอบธรรมตามพระราชประเพณีที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ต่อองค์ต่อไปจะยอมให้น้องสาวข้ามหัวขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วพาราชวงศ์ล่มจมถูกโค่นล้มอย่างนั้นหรือ การใช้อำนาจบังคับกดขี่ข่มเหงให้ประชาชนหวาดกลัวเพื่อรักษาสถาบันกษัตริย์เอาไว้อย่างที่ผ่านมาทำให้เวลานี้กษัตริย์ภูมิพลเป็นทรราชไปแล้วสวรรคตไปก็ล้างไม่ได้จะต้องถูกสาปแช่งไปชั่วกาลนาน รัชทายาททั้งสองพระองค์ผู้ใดจะเป็นผู้ล้างบาปให้พ่ออนาคตไม่นานก็จะได้เห็นกัน พี่ชายกับน้องสาวตราบใดที่ยังไม่มีใครได้รับสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่10ความคุกรุ่นของสงคราม แย่งชิง ก็จะยังไม่จบ แม้ภาคแรกพี่ชายจะเพลี่ยงพล้ำถูกน้องสาวที่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อคณะองคมนตรีและกองกำลังส่วนใหญ่ชิงลงมือก่อนโดยการจัดการขจัดพรรคเพื่อไทยกับเสื้อแดงที่สนับสนุนพระบรมอย่างเปิดเผยจนราบคาบ แต่เมื่อยังไม่ได้ขึ้นมานั่งบัลลังก์เป็นกษัตริย์สงครามก็ยังไม่จบ จะต้องมี Star Wars ภาค 2 ต่ออย่างแน่นอน บัลลังก์กษัตริย์ของราชวงศ์จักรีที่ได้มาด้วยเลือด โดยการยึดและฆ่าล้างโคตรพระเจ้าตากสินมหาราชและกษัตริย์องค์ที่ 9 คือภูมิพลก็ฆ่าและชิงมาจากพี่ชายก็จะกลายเป็น กงกรรมกงเกวียน จะจบลงด้วยเลือดแบบเบื้องต้นที่ชิงเข้ามา บัลลังก์บาปที่ครองมา200กว่าปี ฆ่าล้างผลาญชีวิตคนมากมายสร้างบาปสร้างกรรมเอาไว้กับประชาชนคนไทยหลายยุคหลายสมัยอย่างเหลือคณา จึงถึงเวลาแล้วที่วิญญาณบริสุทธิ์เหล่านั้นจะลุกขึ้นมาร่ำร้องทวงคืนราชวงศ์จักรีและระบอบกษัตริย์ภูมิพล วาระสุดท้าย มาถึงพวกท่านแล้ว ศักดินาล้านหลังเอ๋ยทั้งหลายเอ๋ย ประชาชน คนไทยทั้งหลายจงเตรียมเสียงชัยโยโห่ร้องเอาไว้ แล้วเราจะเปล่งพร้อมกันในวันที่ระบอบกษัตริย์ราชวงศ์จักรีถูกโค่นล้มอีก ไม่นานเกินรอ ด้วยใจที่ฮึกเหิมและกล้าหาญนะครับและลงชื่อ Thai Liberation Liberation ก็คือการปลดปล่อย นะครับ บทความนี้ก็ได้เล่าถึงความขัดแย้งในราชวงศ์ แล้วก็บอกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่าง พวกการอำนาจเก่าทุนเก่าทุนใหม่ซึ่งราชวงศ์ก็ถือหางแล้วก็มีตระกูลทักษิณแล้วก็ลามมาเป็นประชาชนฝ่ายแดงฝ่ายเหลือง นะครับ แล้วก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยนะการต่อสู้แย่งชิงนั้นก็ดูเหมือนก็จะบอกว่า มันยังไม่จบอ่ะนะเสียคงจะไม่ยอมให้ น้องสาวนั้นพา ประเทศชาติราชวงศ์ล่มจมแน่ๆเพราะเท่าที่ดูเนี่ยถ้าดันไปทางนั้นเนี่ย แย่แน่นะครับแล้วก็พยายามเหมือนดูเหมือนว่าจะบอกให้ เสียเนี่ยเชียร์ให้ลุกขึ้นมาสู้ จะยังไงก็แล้วแต่ครับจะถือข้างเสียจริงๆ หรือว่าจริงๆก็อยากให้เสียนะลุกขึ้นมากัดกับน้องก็โทษทีสู้กับน้องสาวเอากันให้มันเละไปข้างหนึ่งเลยเหมือนเนปาลนะครับ ฆ่ากันเองในครอบครัวแล้วก็ในที่สุดแล้วประชาชนก็จะได้ล้มง่ายขึ้น นะครับ หรือว่าเจตนาบอกว่าถ้าเสียขึ้นมาก็อาจจะทำให้กู้ราชวงศ์ได้นะ เป็นประชาธิปไตยซะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญซะ อย่าไปโลภมากอย่าไปเหมือนพ่ออย่าไปทำพลาดนะครับอย่าโหดร้ายกับประชาชนแล้วก็เป็นกษัตริย์ธรรมดาธรรมดาอย่าไปหรูหราฟู่ฟ้าไม่ต้องเป็น King of Kings นะครับ ก็อาจจะอยู่ได้ก็ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การวิเคราะห์การเมืองนะครับ เชิงโครงสร้างแบบนี้ก็ถือว่านะมีเป้าที่ตรงความจริงที่ชี้ในแง่ความขัดแย้ง นะครับจริงๆต้องว่า3ระดับ4ระดับยังได้เลยนะครับระดับในราชวงศ์พี่แย่งน้องนะจะเปลี่ยนราชการ2ก็คือว่าทุนเก่าทุนใหม่ซึ่งจริงๆเรื่องทุนเนี่ยมันเป็นตัวฝังลึกนะครับทุนบางส่วนหากินกับราชวงศ์ส่วนอื่นที่หากินด้วยหรือไม่ได้หากินด้วยแต่ไม่ได้อยู่วงในเนี่ย นะครับแต่ว่าอาศัยอำนาจประชาชนนะครับไปแบ่งปันไปแย่งผลประโยชน์ นะไปแย่งอำนาจเข้ามา แล้วก็มาแบ่งให้ประชาชนจนได้รับความนิยมจนนะประชาชนติดนะครับแล้วก็เข้าใจแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็จะไปหลงลืมอำนาจเก่าแล้วก็ทำให้อำนาจเก่าไม่สามารถจะนะครับโยงอยู่กับอำนาจแล้วก็รักษาผลประโยชน์แล้วก็อ้างในหลวงได้อีก นั้นมันก็เลยเป็นลักษณะของทุนนะครับซึ่งมันก็ปนเปกันอยู่นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็ในเชิงต่อสู้ในเชิงรัฐสภานั่นนะเป็นภาพที่มันปรากฏโผล่ขึ้นผิวน้ำมาไอ้กษัตริย์ แล้วก็เรื่องของทุนเก่าทุนใหม่ที่อยู่สนับสนุนพวกนี้หลายคนมันก็ซ่อนตัวอยู่ นะครับพยายามซ่อนอยู่แต่ว่าครั้งหลังเนี่ยนะครับการต่อสู้แบบที่3คือพรรคการเมืองเนี่ย มาสู้ในระบอบรัฐสภาเนี่ยมันมีกฎตัวบทกฎหมายมีสายตาชาวโลกมีประชาชนเป็นกองเชียร์อยู่มีสื่อต่างชาติในประเทศนะครับเข้ามาดูเพราะนั้นเนี่ยการได้ฆ่าฟันประชาชนการยึดอำนาจการทำละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนหลักนิติรัฐธรรมนิติธรรมหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยทำให้ชาวโลกเขายิ่งกรูกันมาสนใจนะ เพราะภาพมันอยู่ surface ขึ้นมานะครับอยู่ข้างบนขึ้นมา เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็น Talk of the world นะครับ <laughs> Talk of the globe ไม่ใช่ Talk of the town นะครับโจษจันกันไปทั่ว จะทำอะไรก็ไม่สะดวกละแต่ว่ากลายเป็นความขัดแย้งที่เขาดึงให้ประชาชนสองฝ่ายนั้นนะครับเลือกข้างนะครับทั้งเลือกพี่เลือกน้องนะเลือกรักในหลวงหรือเลือกทักษิณนะครับเลือกเพื่อไทยหรือว่าเลือก ไทยรักหรือว่าเลือกประชาธิปัตย์ นะครับเลือกข้างอำมาตย์เลือกข้างรัฐประหารเลือกข้างทหารเลือกจะเลือกข้างประชาธิปไตยซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยประชาชนไม่ได้แยกเป็นแดงกับเหลืองละมันมีมากกว่าแดงกว่าเหลืองนะครับ ประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยนี้ถ้าแดงไปจำกัดอยู่กับแค่ การเชียร์ยิ่งลักษณ์ทักษิณพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทุนใหม่จะเรียกอะไรก็แล้วแต่มันไม่ตรงความจริงซะแล้วเพราะในที่สุดแล้วประชาชนเนี่ยก็มาตระหนักถึงเรื่องของหลักการประชาธิปไตยแล้วก็ได้สำรวจตรวจสอบถึงบทบาทและก็คุณค่าประโยชน์และก็โทษของสถาบันกษัตริย์มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ บทสรุปซึ่งมันผิวเผินนะครับตรงนี้นะครับยังผิวเผินอยู่แต่แตะประเด็นสำคัญซึ่งควรจะเอาไว้แตกหน่อต่อเนี่ย ได้ทำนะให้ดีได้ดีก็คือว่าตอนท้ายนี่สรุปว่าหมดเวลาแล้วนะครับนี่จริงนะครับถ้าขยายความต่อไปคือว่าประชาชนรู้เช่นเห็นชาติแล้ว นะครับแล้ววันนี้ความกล้าในการที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ข้อมูลเกี่ยวกับทั้งพี่ทั้งน้องทั้งตระกูลแล้วก็ขบวนการที่สถาบันกษัตริย์ได้ใช้นะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวทหารนะครับซึ่งหลายคนก็กลัวแต่หลายคนก็ในวันนี้เริ่มมีความกล้า แล้วที่ชัดกว่านี้คือต่อไปเนี่ย การหมิ่นรวมหมู่ การแอบหมิ่นนะครับเรื่องสถาบันกษัตริย์ความจริงต่างๆมันจะโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมด ทหารเองก็จะเอาไม่อยู่ นะครับ แล้วพวกนี้มันเป็น river of no return นะ ถ้าเกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่มีทางที่ใครจะโน้มน้าวให้กลับไปได้ นะครับ ก็ เอาเป็นว่าเป็นกงจักรประวัติศาสตร์นะครับที่จะต้องดำเนินการไปอย่างนี้นะจะต้องเป็นไปอย่างนี้ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเติมให้กับบทความนี้ก็คือว่าการจะต่อสู้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นคุณจะไปหวังว่าข้างบนเขาจะฆ่ากันตายแล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแล้วราชวงศ์จะล่มสลายเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็จะต้องนะครับ ไม่ใช่เตรียมชัยโยโห่ร้องอย่างเดียวต้องอ่านเกมทั้งหมดครับวาระสุดท้ายไม่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเองโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นการปฏิวัติไม่ใช่การรอให้ผลไม้สุกและร่วงจากต้นลงฉันใดนะครับ การปฏิวัติ ในประเทศไทย การล้มล้าง อำนาจชั่วหรือมดแดงล้มช้างเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยที่ช้างล้มเองไม่ได้มดจะต้องเข้าไปกัดที่จุดต่างๆนะครับนี่ผมอยากจะเติมนะครับบางทีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์นั้นนะครับจิตใจที่ฮึกเหิมและกล้าหาญนั้นจะต้องนำมาซึ่งการกระทำบนดินใต้ดินการร่วมไม้ร่วมมือกับกลุ่มต่างๆเป็นสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ จะไปรอชัยโยอย่างเดียวไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตเติมเข้าไปเพื่อให้มันเติมเต็มยิ่งขึ้นนะครับแต่ต้องขอบคุณท่านที่ได้ส่งลิงก์มาแล้วก็ท่านผู้ที่อุตส่าห์เขียนนะครับ บทความตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นคนกล้านะครับ <laughs> ถ้าเอาหน้ามาโผล่ด้วยนี่คงจะลำบากนะครับ ถ้าอยู่ในประเทศไทยโดนแน่ๆนะครับ ผมก็ถือว่า give voice ให้นะครับ ก็คือให้เสียงของท่านนั้นได้ปรากฏต่อชาวโลก โดยที่ท่านไม่ต้องรับโทษรับภัยนะครับ แล้วตัวผมเองนะครับ เรื่องของราชวงศ์เรื่องของการวิเคราะห์เหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้เกรงกลัวมาตรา 112 เพราะเราไม่ยอมรับกฎหมายอันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับนำเสนอชวนคิดชวนคุย ท่านจะเห็นด้วยก็ได้ ท่านไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ท่านจะคิดต่อยอดออกไปจะเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่เกี่ยวข้องแล้วก็หวังว่าถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พี่น้องนำส่งไปยัง พี่น้องที่อยู่ตามที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ